10:38 นาที นะครับตอนนี้ทีม ตอบโต้ภัยพิบัติมูลนิธิร่วมกตัญญูที่นำโดยพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะครับ ออกมาจากแม่สาย นะครับออกมาจากแม่สายตอนนี้กำลัง จะเข้าไปช่วยคนตรง หลังสนามบินนะครับก็มาเจอรถตกข้างทางนะครับเพิ่งตกเลย ตอนนี้กำลังจะช่วยเอารถขึ้นมานะครับเพราะว่า กระแสน้ำนั้นท่วมบนถนนนะครับ ท่วมบนถนน แล้วก็ คนขับคงจะไม่เห็นนะครับก็เลยตอนนี้นะครับ ทีมพี่บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์นะครับ ที่ เนี่ยครับพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ แล้วก็ทีมตอบโต้ภัยพิบัติของร่วมกตัญญูตอนนี้มาที่ ตัวเมืองเชียงรายนะครับ มาที่ตัวเมืองเชียงราย ตอนนี้กำลังพี่บินให้ส่งทีมเอารถนะครับจะ มาช่วยเพราะว่าตอนนี้เหมือนหลังสนามบินเนี่ยน้ำแทงเข้ามาทุกคนดูดิมันเพิ่งไหลเข้ามานะครับ ที่ 11:44 นาทีนะครับ วันนี้ พฤหัสบดีที่ 12 กันยายน 2567 นะครับพี่บิน พี่เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับทีมตอบโต้ภัยพิบัติของมูลนิธิร่วมกตัญญู ตอนนี้นะครับก็ทั้งพี่บินพี่เอกพันธ์นะครับ เนี่ยหลังจากที่เรือล่มเป็นไงครับ ก็ไม่ได้นั่นอะไรนะเนี่ยสองคนเลย
ได้ขอไลน์
นะครับใครที่ห่วงใยพี่ไทยเอกพันธ์นะครับ เรือล่มนี่ตอนนี้ทั้งคู่เลยทั้งพี่บินพี่เอกพันธ์กำลัง ให้ทีมร่วมกตัญญูเอาเรือลงนะกำลังจะเข้าเอาอาหารไปส่งให้กับ ชาวบ้านที่บอกว่าน้ำเข้ามาแล้วก็ไม่ได้กินข้าวมาตั้ง วันนี้เป็นวันที่2แล้วทุกคนดู 4 ทุ่ม 41 นาที นะครับทุกคน นี่เป็นภาพสดนะครับวันนี้ พฤหัสบดีที่ 12 กันยายน ทีมตอบโต้ภัยพิบัติ ที่นำโดยพี่บินพี่เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะตอนนี้อยู่ที่ตัวเมือง เชียงรายนะครับอยู่ที่ตัวเมืองเชียงราย ก็เป็นหมู่บ้านหนึ่งในด้านหลังของสนามบินเชียงราย นะครับเนี่ยครับ กระแสน้ำที่ไหลเข้าไปแบบนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวเรา กำลังตอนนี้นะครับพี่บินพี่เอกพันธ์กำลังโหลดสิ่งของใส่เรือกู้ภัยของร่วมกตัญญู เดี๋ยวจะเข้าไปเขาบอกที่นี่ ชาวบ้านเนี่ยติดอยู่ข้างใน2 วันแล้ว นะไม่ได้กินข้าว เลยวันนี้เรามีทั้งอาหาร ปรุงสุกนะครับจากโรงครัว สนาม สมาคมร่วมกตัญญูพิษณุโลกนะครับที่มา เปิดโรงครัวสนามทำอาหารช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่เชียงรายที่แม่สายนะครับตั้งแต่วันแรกจนตอนนี้นะครับก็ยังอยู่นะครับ เป็นอาหารปรุงสุกนะครับที่
ฮะ
หลวงพี่ตีนะครับหัวหน้าทีมร่วมกตัญญูพิษณุโลก แล้วก็พี่น้องขุนพลรวงข้าวสายเหนืออีกหลาย หลายทีมนะมาช่วยที่แม่สายจนวันนี้ต้องบอกว่าแม่สายเนี่ยเริ่มคลี่คลาย นะครับแต่ก็หลายจุดยังวิกฤตอยู่นะครับ ยังไม่ ก็อย่างเมื่อเย็นนี้พี่ไทยเรือล่ม นะครับเข้าไปในซอยตรงเกาะทรายนะครับที่บอกว่าตรงนั้นเป็นปราบเซียน หลายลำนะครับเรือกู้ภัย
ไม่ ตอนเช้าพี่ก็ไปวิ่งไปวิ่งมาตั้งหลายรอบตรงนั้นไม่เป็นไร
นะครับ
น้ำหนักคนมันเยอะ
น้ำหนักคนมันเยอะว่าตอนเย็นนะ แล้วก็ต้องบอกว่าทุกคนปลอดภัยนะครับ
ขึ้นเรือ
แล้วก็ขวัญกำลังใจก็ยังดีมาก ตราบใดก็ตามถ้าผู้ประสบภัยยัง ไม่สะดวก ยังไม่ ปลอดภัยเป็นปกตินะครับพวกเราก็ยังขอทำหน้าที่เป็นตัวแทนคนไทยนะครับ ส่งกำลังใจให้ผู้ประสบภัยทุกพื้นที่ปลอดภัยนะครับ
ไม่เคยเจอนะวันนี้
เฮ้ยเสาเขานะเดี๋ยวต้องมาจับเอาทำให้เขาทำหน่อย เออ ข้าว
ทำไมไม่ล็อกเลยอ่ะ เอาให้สั้นๆล็อกติดไว้เลยมันจะได้น้ำมันไม่ปัด
อันนี้ไหลเลย ก็เอาไปเรือเอาลงไง ไปดึงเรือไว้ก่อน ผมไม่โดนป้าเขาล้มอีก เออได้ เอาไปที่ดีๆหน่อยดิ
เออใช่เขาใส่อะไรไม่เท่ากัน อันนี้ข้าวก็ไม่มี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวดูปลากระป๋องซื้อปลากระป๋องเพราะว่า ไปต่อกันไป
พี่เห็นว่าบอกในนี้มีไหมอยู่หลัง
จะได้ถ่ายไว้สองคนเลย
นี่ พอแล้วพอ เอาอาหารแห้งเลยอาหารแห้งมา
สี่ทุ่ม สี่ทุ่ม กากา นะครับ คืนวันพฤหัสบดีที่ 12 กันยายนเนี่ย เห็นโอเคได้ เดี๋ยวเรารอเขาตรงนี้เรารอเขาตรงนี้ก็ได้ ก็ชาวบ้านน่าจะติดเกาะนะอันนี้ติดเกาะเลย 4 ทุ่มกว่าแล้วนะครับพี่บิณฑ์เอกพันธ์เอาอาหาร เอาน้ำดื่ม นี่มามอบให้นะครับ
พี่มาเลยผัดซีอิ๊วไหมครับผัดซีอิ๊ว อย่างละสองแล้วกัน
4 ทุ่ม 52 นาทีนะครับ วันพฤหัสบดีที่ 12 กันยายน 2567
กินใหม่ ขึ้นนั่งเลยก็ได้ครับขึ้นไปบนเรือเลยครับ
ทีมตอบโต้ภัยพิบัติของมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับ
เอาของมานั่งเรือ เดี๋ยวผม
นำโดยพี่บิณฑ์พี่เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์เนี่ยเข้ามา
เอารับ
ใน ตำบลริมกกนะครับ
หันหลัง
ตำบลริมกกอำเภอเมือง
แล้วเดี๋ยวเอา โอเคทีละขาครับ
จังหวัด เชียงราย ส่วนพี่บินกำลังเอาอาหาร ไปให้บ้านในนู้นนะครับนู่นนะครับ บ้านในนู้นอีกหลังหนึ่ง
ว่าอยู่หรือเปล่า
พี่บินกำลัง พี่บินบรรลือฤทธิ์ เดินไปอีกบ้านหนึ่งข้างในนู้นซึ่งเข้ามาเนี่ยมืดมากเลยนะครับ ที่นี่ขอความช่วยเหลือมาว่านะครับ ขออพยพออกข้างนอกนะครับ ค่อยๆนะครับ
ไม่เอาอะไรนะ
<laughs> ไปเที่ยวไหนเนี่ยจะไปเที่ยวไหนเนี่ยฮะ
เที่ยวไหน
จะไปเที่ยวไหนฮะ
มีน้ำแล้ว
<laughs> จะไปเที่ยวไหนเนี่ย ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ พวกเราเป็นตัวแทนคนไทยนะครับจาก มูลนิธิร่วมกตัญญู
อะไร นี่ไว้อย่างเงี้ย สวัสดีครับ